นะคะยายไม่อยากเอากลับบ้านนะคะ
แม่แมวจริงๆวะ
อยู่ที่ลดลงมาเหลือร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แต่หนูนึกภาพแมวไม่หนูไม่ได้ทำอะไร
คนด้วยแมวด้วยจ้ะน่ารักดีนะคะจ้ะเอาไว้
อุ้ยเตยน่ารักอ่ะ
เอาดิ
สำรองจ้ะ
แมว
ใช่ค่ะเมื่อกี้เพิ่งไปได้อันนี้ไม่ได้ละใช่ค่ะลองเข้าใหม่ดูนะคะ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำจ๋าปลาร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ตัวเท่าไหร่คะนี่ปลานี่ อืม
คุณเอาปลาไปทำอะไร
จากสองร้อยห้าสิบ
เอาปลาไปให้แมวอ่ะ เตย
ใช่ค่ะ เป็นปลาแมว น่ารักดี ดูก่อนได้ค่ะ มีสวิตช์ปิดเปิดเด้ออื้อเรียบร้อยค่ะ
เอาไงดีอ่ะแม่
ไหนสวิตช์ปิดเปิด อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ต้องทำไงคะ
จากอันนี้นะคะ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะคะ มีที่แท่นชาร์จให้เอาสายโทรศัพท์ชาร์จเข้าไปนะคะ
อ๋อ
จ้ะอ้าวปลาปลานอนหลับ
ปลานอนหลับ
ปลานอนหลับนี่นะคะ
ไหนลองกดดิ
อ่าใช่ค่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเขาก็จะดิ้น
ใช่ค่ะเขาก็จะดิ้นอย่างนี้นะคะจ้ะนี่เลยจ้
อุ้ยเตย
โอ้ยแมวที่บ้านจิ้มง่ายทั้งวัน
า อันนี้แมวเขาเขาจะชอบนะคะ แล้วเขาจะไม่ทำขาดเขาจะตักหยอกอะเคยเห็นแมวแมวแมวเขาเล่นกับหนูไหมเขาจะตบอยู่นั่นแล้วก็เล่นจนนออ๋อให้ปวกเปียกหมดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
จ้ะเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
ของเล่นแมว
ไม่หนูไม่ได้ทำอะไร
คนด้วยแมวด้วยจ้ะน่ารักดีนะคะจ้ะเอาไว้
อุ้ยเตยน่ารักอ่ะ
เอาดิ
สำรองจ้ะ
แมว
<laughs> น่ารักดีค่ะ ยายนะสั่งจริงๆแล้วยายสั่งมาจากของลาซาด้านะคะ
เอาไหม เอาตัวไหนเตย
แต่ทีนี้พอพอมันหมดงานนะคะยายไม่อยากเอากลับบ้านนะคะ
แม่แมวจริงๆวะ
อยู่ที่ลดลงมาเหลือร้อยห้าสิบบาท
แต่หนูนึกภาพแมวบ้านเราเล่นออกเลยมันก็จะ
จ้ะน่ารักดีปลาแมว
แง่ก็ได้แ
จ้ะปลาคนก็ได้ซักอันนี้อันนี้มันสามารถถอดถอดถอดซักได้นะคะ เอานี้ออกมาแล้วก็ซักเขานะคะทำความสะอาดเขาได้นะคะจ้ะ
อืม อ๋อถอดปลั๊กได้
เดี๋ยวเขาเปื้อนตกพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอนกอด
ตัวเท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกจากสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ๋อ
ลดลงมาเลยนะคะ เหลือร้อยห้าสิบบาททันทีนะคะจ้ะลดตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยนะคะ
อ๋อเหลือร้อยห้าสิบ น่ารักดีอ่ะเตย เอาไหมสักตัว
เอาแค่ทุนไปค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็
อยากได้ก็ซื้อ
ใช่ค่ะ ไม่แพงนะคะ
แต่พ่อยืนดูอยู่
เอาตัวไหน เอาตัวไหน
จ้ะ
เอาตัวนี้เหมือนปลา
ใช่นั่นแหละเอาตัว
เออ
ไม่รู้ว่าแมวว่าเราวิ่งหนีมันโง่
นี้ ไม่ไม่ไม่วิ่งหนีค่ะ ไม่วิ่งหนีเขาน่ารักเลยแหละ
แมวว่าหนูมันโง่
เดี๋ยวค่ะ
ตลก
เดี๋ยวแม่ค้าไม่ได้
หนูตลกมันอะ
แม่ค้าไม่ได้ตังค์นะอืดอืดอือหือ เรียบร้อยเลย
หันลงไหมอะลูก
เรียบร้อยค่ะ
ใช้ไม่ได้